สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้า มาลุ้นฮานอยของวันที่ 7 เนาะจ้ะเนาะ แม่มิลลายาก บ่ได้ลงคลิปแล้วจ้ะเด้อ บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องทุกวัน เพราะว่าแม่มิลลายากเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ไปได้สี่น้อย อยากไปกาชาดนำก็ไปเด้อจ้ะพี่น้อง สำหรับพี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเอง จุดนี้เข้าทุกวันปังทุกมื้ออยู่แล้วเนาะจ้ะ อันนี้ไปสี่น้อยหลัก 10 หลักหน่วยหลัก 10 ได้ 6 ได้ 0 ได้ 3 หลักหน่วยได้ 7 ได้ 4 ได้ 8 แม่มิลลาจัดเลข 6 กับเลข 7 ตัววิ่งรูดเด้อจ้ะเด้อ วิ่งรูดได้ทุกน้อย ตัวเด่นตัวชนหลายคือ 6 กับ 0 กับ 4 กับ 7 4 ตัวหน้ามันถึงออกแบบนี้แบบนี้ เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อจ้ะเด้อ พี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเอง เข้าทุกวันปังทุกมื้อคือจุดนี้นะจ๊ะ จุดปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินคือจุดนี้ เฉพาะจิตพิเศษปกติ VIP พี่น้อง แสบคอแล้วพี่น้อง เว้ายาวก็บ่ได้นะจ๊ะเด้อ หลัก 10 ได้ 6 ได้ 0 ได้ 4 นี่จ้ะ แคปหน้าจอไว้ ไปน้อยต่อน้อยก็เป็นประมาณนี้ หลักหน่วยได้ 3 4 5 3 4 5 จับคู่ได้เก้าคู่ จุดปลดล็อกคือจุดนี้แหละจ้ะ ไปสี่น้อยก็ไปสี่น้อย อยากไปแต่ปกติและ VIP ก็ได้ 00 มาจากตรงนี้นะจ๊ะเด้อ แม่มิลลาเขียนไว้ บ่อยากให้เป็นคลิปยาวเนาะจ้ะเนาะ 00 ตรงนี้มาจากเฉพาะจิตจ้ะ 44 มาจากตรงนี้นะจ๊ะเด้อ มาจากตรงนี้ 44 มาจากปกติ 88 มาจาก VIP จ้ะ 88 66 มาจากตรงนี้เด้อพี่น้อง ตรงนี้แม่มิลลาจะบ่เขียนลง อันนี้คำนวณมาจากเลขออกตัวบนของปกติเด้อจ้ะเด้อ 66 44 55 แหม มันอยู่ในนี่เบิดแล้ว มันเป็นชนกันกับอยู่น้อยนี่เด้อจ้ะเด้อ ชนกันมี 6 มี 4 มี 5 ชนกับน้อยนี่ แม่มิลลากะบ่เขียนลงเด้อจ้ะเด้อ ตรงนี้แคปหน้าจอ อยากไปน้อยต่อน้อยก็ไป ไปปกติและ VIP ก็ได้ เอา ชอบ 0 หลัก 10 เด้อบัดนี้พี่น้อง เอามาจัด 0 หลัก 10 มันสิมาบ่ เพราะว่ามันมา 88 ของปกติเนาะจ้ะเนาะ ชอบส่วนตัว 0 หลัก 10 จ้ะ ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มื้อใดบ่ได้ลงคลิปก็ทักมาเอาหลัก 10 หลักหน่วยจะได้คือเก่า เพราะว่าข้าเห็นไลน์เด้งขึ้นก็ได้คือเก่า พี่น้องบางคนก็ว่าคือบ่อ่านไลน์อ่านหยัง ไลน์ก็อยู่ในเครื่องปล่อยเน็ตเด้อจ้ะเด้อ มันบ่เด้งขึ้นก็บ่เห็น บ่ได้ตอบให้พี่น้องจ้ะ ก็สิประมาณนี้ แม่มิลลาคือไปเฮ็ดน้ำจิ้มปลาหมึกสองมื้อเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดผ่านมาแล้วล่ะ ลงไว้ พี่น้องอยากเข้าไปชม เป็นแม่ค้าก็เข้าไปชมเบิ่ง เอาสูตรไปเฮ็ดทำขายเด้อจ้ะเด้อ สำหรับน้ำจิ้มปลาหมึกแม่มิลลาเฮ็ดลงไปแล้วใน 2 วันก่อน กับของ เพราะว่าวิธีล้างวิธีจุ่มกับวิธีทำสูตรเด็ดน้ำจิ้มรสจัดจ้านรสแซ่บๆแม่ค้ามาเองเนาะจ้ะเนาะ เข้าไปชมเบิ่งมีหลายๆอย่างแหละจ้ะแม่มิลาเฮ็ดลงไว้ในคลิปใต้ๆก็หลายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอยากไปเป็นแม่ค้าเข้าไปชมเบิ่งละจ้ะสำหรับพี่น้อง FC ทางหวยฮานอยเนาะจ้ะเนาะก็ว่าก็สิเบิ่งคนละอย่างกันล่ะพี่น้องทางหวยก็เบิ่งหวยพี่น้องทางอยากเป็นแม่ค้าก็เข้าไปชมเบิ่งน้ำจิ้มหมึกย่างเด้อจ้ะเด้อบ่กักสูตรปล่อยสูตรเพราะว่าอยากให้พี่น้องขายทุกจุดของบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะได้กินแซ่บๆเอาประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง พี่น้องมีของสูตรของตัวเองจุดนี้เข้าทุกวันนะจ๊ะเด้อหมู่บ้านกับเข้าเนาะจ้ะเนาะจุดปลดล็อกคือจุดนี้จุดปลดหนี้ปลดสินคือจุดนี้ผู้ใดบ่มีหนี้ก็แล้วไปเนาะพี่น้องก็ดีใจนำเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องอยากเอาไปเล่นตัวละบาท2 บาทกับจุดนี้ล่ะอันนี้เลขชนอยู่ สูตรคำนวณบนและล่างของปกติมันชนกันสำหรับพี่น้องก็เฮ็ดได้ตัวเดียวกันนะจ๊ะเด้อเอาถ้าเป็นฝันรายวันกับเขาฮานอยทุกมื้อล่ะพี่น้องแม่มลาก็บ่อยากเว้าความฝันมาลงรายวันให้เนาะจ้ะเนาะมันจะเป็นเลขหลายตัวพี่น้องขอมาได้3ตัวทุกวันล่ะจ้ะเอาประมาณนี้จ้าเฮงปังๆแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีจ้า